อำเภอนางรองค่ะ หน้าโลตัสนะคะ พิกัด <laughs> เขาเรียกว่ามะพร้าวอะไรนะคะ
มะพร้าวไร้กะลาครับ
อ่า มะพร้าวไร้กะลา วิธีปอกนะคะ
ยังไม่ชำนาญหรอกครับเพิ่งมาขายใหม่
ค่ะ ค่อยๆปอก
ลูกสุดท้ายพอดีนะ
ลูกสุดท้ายพอดีใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยว
วันนี้ขายได้กี่ลูกแล้วคะ
ยอดยังไม่มากหรอกครับ ห้าสิบลูก
ได้ห้าสิบลูกแล้ว
เดี๋ยวก็เลิกแล้วครับ สี่โมง สี่โมงกับห้าโมงก็เลิก
โอ้ดังมาก เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อย แล้วแล้ว อ่า ขอบคุณค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ซื้อแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เย็นชื่นใจ
ครับ